ใจจริงนะข่อยนะบ่ได้ย่านไผดอกข่อยสิบอกไว้ให้ซะเด้อ เออ คนแบบข่อยนะ
อย่าห้าวนะครับนะเพราะคนห้าวส่วนใหญ่กินข้าวผ่านธูปนะครับผม
แต่ก็เลยสิย้อนคืนว่านี่ฉันไปทำอะไรให้สังคมเหรอ เออ ข่อยก็อยู่ของข่อยนะจ๊ะ
มีแต่สูดิ้นเองเว้าไปเองเนาะ
เออมิจะสู้มาใส่ไล่ใส่ไฟกู คิดเองเออเอง โอ้ย สั่งให้มันได้เครื่องหนึ่งของกูก่อนเด้ออีคาเมนดำอีตับแหล่อีตับดำอีดำอ่าเน่ารวม มึงเข้ามาในแม่อีคาเมนดำกูสิด่ามึงนี่ ดูถูกอีกทีโอ้ยน้ำหนาใคร ยังยังสิมีหนามาดูถูกหมูหันอยู่ฮะอีปากหมา อีปากโถส้วม อีปากอม อีปากอมดำอืมถึงมึงอมกับอมบ่คือบ้านคือเมืองดอกมึงนะอีห่าซ้ำอีห่าตำมึงเอ้ยอีห่าตำใหญ่เอ้ยอีตายดับอีตายวายมึงเอ้ย มาเว้าใกล้ๆส้นตีนกูจะเอาแขวมึงออกมึง ข่อยอยากเชือดไก่ให้ลิงดูสักตัวหนึ่ง ติดคุกก็ยอมอ่ะ อืม อยากลองเบิ่งอ่ะพี่น้อง